สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่แชมป์300นะครับคนดังนะครับก็พี่แชมป์เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ผมเองนะครับต้องบอกว่าพี่แชมป์ถ้าเกิดใครดูวงใครอยู่วงการรถอะรู้จักแน่นอนนะครับพี่แชมป์300หรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับการเป็นแบบ
ดีครับ
YouTube Creator เป็นคนทำคลิป แล้วก็เปิดเป็นเต็นท์300กะลามโชว์รูมแบบโหดๆแบบนี้แล้วนะครับพี่แชมป์มาเรียนเนี่ยนะครับวันนี้มี 2คำถามนะครับอยากให้เพื่อนๆได้รู้กันก็คือว่า1เนี่ยพี่แชมป์เก่งขนาดนี้แล้วโหดขนาดนี้แล้วเบอร์ต้นๆแล้วทำไมถึงต้องมาเรียนกับผมอีก
ได้ครับ
และ2นะครับพี่แชมป์เรียนแล้วเป็นยังไงบ้างได้อะไรบ้าง
คือข้อแรกนะฮะการที่เราคิดว่าถ้าเราเก่งอยู่แล้วเนี่ยเราไม่พยายามหาข้อมูลหรือหา สิ่งดีๆเข้าสมองเราเนี่ยเราก็จะอยู่เท่าเดิมแต่วันนี้เรามาหากูรูหรืออาจารย์ที่มาเปิด หน้าต่างบานใหม่ให้กับเรานะฮะเพื่อทำให้เราผลิตคอนเทนต์ได้ออกมาดีขึ้นแล้วก็เปิด mindset ดีๆให้กับเรานะฮะและถามว่าเรียนเราได้อะไรไหมหนึ่งครับได้แนวคิดดีๆครับ2ได้ connection ดีๆ3ครับได้การที่เราจะรู้ว่าวิธีทำอย่างไรแล้วมันสำเร็จโดยไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเลยครับยังไงผมฝากไว้หน่อยละกันสำหรับใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์นะครับแบบไม่มีความผิดพลาดแน่นอนเพราะว่าเรามีแนวทางที่ดีนะฮะลองมาศึกษากับอาจารย์ต้องดูครับเขาจะเป็นคนหนึ่งที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ก็ใครอยากได้รถยนต์มือ2นะครับเทพๆนะครับติดตามใน YouTube ได้นะครับ เขียนว่า 300 Garage Life นะครับ ดังที่สุดในตอนนี้แบบโหมาแรงมากนะครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ แล้วเดี๋ยวขอบคุณพี่แชมป์ด้วยที่วันนี้อุตส่าห์มารีวิวให้ผมนะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ